เรียกได้เลยว่ากิมมิคของเขานี่ช่างโดดเด่นเหลือเกิน นี่ โอ้โห แป๊บเดียวหกสาม <laughs> แป๊บเดียวหกสามเลย เราอยากลองดูเหมือนกันนะ เรา อยากไปลองกับทีมของไอ้นี่จังเลย มีอันไหนอัปเกรดไอ้นี่ได้ไหม ไม่มีเลยอะเนาะ อันนี้ก็ให้สำหรับไอ้ทีมไอ้นี่ ทีมที่แบบมันให้สำหรับตัวละครที่อยู่เป็นผู้ช่วยนะฮะ Advisor โอเค ลองดูไหม ผมว่าผมน่าจะทำได้อยู่มั้ง แต่ผมจำแต่ผมจำไอ้วิธีผ่านแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้กลับมาเล่นนานนะฮะ ลืม ส่วนอะตอมก็ส่งเสียงหน่อยฮะ
ฮะ
อ่า โอเคนะฮะ ซึ่งอะตอมเขาได้สุ่มไปก่อนผมนะฮะ แล้วเขาก็เกลือเรียบร้อยนะฮะ สมน้ำหน้าบอกแล้วว่าให้เก็บเพชรไว้เยอะๆก็ไม่เชื่อ
เออ
เกมนี้ยิ่งเกลืออยู่ แล้วเขามีหน้ามาบอกผมเลยนะว่าแบบโหพี่ผมเก็บตั๋วไว้ ผมเก็บเพชรไว้ห้าร้อยแล้วผมก็ไปสุ่มตู้อื่น อ่า เป็นไงล่ะ ผมเก็บไว้ทีละห้าร้อยเพชรสลบเกลือ ไม่สม ไม่เจอสักตัวหนึ่งนะฮะ สมน้ำหน้า เนี่ยเห็นไหมเราเป็นคนดีเราไม่เยาะเย้ยเพื่อหลอกบอกแล้วสมน้ำหน้า อ๋อจำได้ละ ไอ้ที่ตีสะท้อนนี่หว่าเนาะ โห แล้วอันนี้อย่างยากเลยเนาะทำไงดีวะ อ่า ใส่นี่ไปก่อนละกัน โอเค ติดสถานะเลือดออกหลังจากนั้นก็ ต่อยไปก่อน แปะ เอื้อ แล้วก็ฮีลทันที แต่จริงๆทีมนี้น่าจะไหวอยู่แล้วมั้งคิดว่านะเนาะ โอ้ย ฮิว ปัญหาปัญหาของไออันเนี้ยคือ มัน มันจะสะท้อนกลับมา โห แล้วใช้ทีมรอสู้ กูจะรอดเหรอวะเนี่ย <laughs> แย่ละ แย่ละ แรงไปเนาะ อุ๊ย โอเค ยังไม่แรงเท่าที่ควร แต่กำลังจะตายว่ะ ถ้างั้นก็นี่ก่อนเลย อ่ะฮิวฮิว <laughs> ฮิวย้อนกลับไปก่อน โอเค ไป น้อง ไม่นะ น้องกำลังจะเละแล้ว ฮิวตัวเองไปก่อนเลย โอเค เรียบร้อย โอ้โห นึกว่าจะไม่ไหวละ แล้วก็จัดการตัวนี้ต่อนะฮะ Easy Target ทีนี้ เรียบร้อย คือจริงๆ รอ เอส พี ไปได้ทั้งหลายแบบมากเลยนะฮะ ถือว่ามันไหวอยู่นะ เนาะ โอเคแต่ในเมื่อเราเอามาเพื่อใช้ในกรณีนี้แล้ว เราจะลองหาด่านที่ใช้ป๋า Law ได้ละกันเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวขอหาด่านก่อนนะฮะ น่าจะต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี แต่ผมยังไม่อยากไปด่านหกห้าผมรู้สึกว่าหกห้าน่าจะยากเกินไปผมไปห้าสิบก่อนละกันนะฮะ เอาไปทดลองงานก่อนคนทั่วไปเขามีแต่เอาตัวละครไปใช้เลยผมนี่เอามาทดลองงานเป็นไงล่ะ อือหือฉลาดจำเลิศ รู้สึกว่า passive ป๋า Law ค่อนข้างโกงนะฮะก็คือทำให้ debuff ทั้งหมดไร้ผลนะฮะก็คือ debuff พวกแบบติดพิษเลือดออกอ่าเกราะแตกแล้วก็อะไรอีกอันนึงวะ เหนื่อยเออสาม status เนี้ยจะไร้ผลทันทีนะฮะถ้าเป็นกับป๋า Law เพราะฉะนั้นตัวที่เห็นผลกับไอ้ท่านี้เยอะที่สุดอะผมเห็นอยู่สองตัวที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะก็จะมี คุณลุงอ่าคุณลุง Yanbo นะฮะกับอีกคนหนึ่งที่ น่าจะเป็นปัญหาของหลายๆคนเลยแหละไอ้ตัวเนี้ยเนาะ แต่ว่ามันอยู่ในสีดำไงมันไม่ได้อยู่ในสีทองนะสีทองมันอยู่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ไปก็ได้ให้ป๋า Law เป็นตัวทำ damage ไปเอาป๋า Law มาทำ damage นะทั้งทั้งที่อยู่หน่วย sup ผมหาชาวไม่เจออ่ะชาวหายไป ชาวหายว่ะเนาะหายจริงนะฮะเนี่ยไม่ได้พูดเลยเลยอ๋อนี่ไง โอ้โห กูหามึงตั้งนานไป เท่ากับว่าตอนนี้ได้อ่าเศษ Law SP มาอีกสี่อันเพราะฉะนั้นก็เก็บรวบรวมไปให้ครบถึงบวกห้าพอบวกห้าเสร็จปุ๊บเราจะอัพ skill ขั้นแรกได้ซึ่ง skill ที่ผมคิดว่าผมน่าจะอัพก่อนน่าจะเป็นท่าหนึ่งเพราะว่าท่าหนึ่งมันทำให้เกราะแตกได้ด้วยแถมนานหก turn เลยนะเนาะโกไว้ไม่มีไว้เลยเหรอ อ่ะไม่เป็นไรเอานี่แทนก็ได้ โอเค Yanbo แปลงร่าง อ่าหลังจากนั้นก็ ใช้ skill ไปเลย ตูม เรียบร้อยตัวที่หนึ่ง อ่ะแล้วก็ไปอีกทีหนึ่งโบง skill ที่รู้สึกว่าน่าจะ โอ พี ที่สุดแล้ว อ่ะใส่ debuff ให้ตัวเองก่อน โอ้ยตามความจริงป๋า Law ตีคนเดียวเลยก็ได้นะเนี่ย โอเคเมื่อกี้นี้ผมลองอ่านความสามารถของป๋า Law มาก็ นี่ใช้ท่านี้แล้วก็เปาะ มันแรงไปเปล่าวะเมื่อกี้ เฮ้ยมันทีเดียวแตกเลยนะเนาะนี่เดี๋ยวเราจะลองใช้ความสามารถ passive ของป๋า Law ดูนะฮะก็คือตอนที่ Yanbo ใช้ท่าเนี้ย มันจะทำให้ Yanbo อ่ะเข้าสู่โหมดไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ร่างไหนนะ นี่ร่างตอนที่ไม่ได้ดื่มเหล้าป่ะ ใช่ป่ะวะ โป๊ะ ทำไมมันไม่นี่อ่ะ แปลกๆเออช่างมันทุบไปเลยแล้วกัน แต่เอาเหอะป่ารอนี่แรงมากเลย เอาจริงๆแต่จริงๆป่ารอมันไม่ควรจะมาอยู่ในตำแหน่งนี้นะป่ารอนี่น่าจะไปอยู่ในตำแหน่งสีแดงสีดำมากกว่านะมันไม่ควรจะมาอยู่ในสีทองกับสีขาวอย่างเงี้ย คือยอมรับแหละสีทองป่ารอหนามากแต่ ก็จ๋า damage ก็จ๋ามากเช่นกัน <laughs> คือแบบมันไม่ควรจะเป็นตัวที่แบบ damage อยู่ในสีทองอ่ะเข้าใจใช่ไหมส่วนสีขาว ก็ไม่ควรจะมาอยู่ในตำแหน่งนี้เหมือนกันเพราะป่ารอไม่มี heal เลยอ่ะ และแถมเสือกทำ damage ได้แรงกว่าแต่ไอตัวสีดำข้างหน้าอีก อะไรวะเนี่ย มาคราวนี้เราจะลองสนับสนุนป่ารอให้สุดๆนะฮะดูซิว่าป่ารอจะเป็นยังไงมาเราจะลองดูในหกสิบห้าเลยแล้วกันดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรเพราะถือว่าเราเอามาทดสอบเฉยๆนะฮะไป มีสองตัว สีดำสีลูก สีทองสีลูกไม่ใช่สีทองอ่ะนี่เอาอันนี้ดีกว่า อ่าแล้วเขาก็กลับเข้ามาแล้วว่ะ ไป ฟาด ฟาดอีกที โอเค โอ้ทำไมมาดู easy จังเลยอ่ะ เดี๋ยวนี่ทำไมมัน เดี๋ยว มันดู easy เกินไปหรือเปล่า ใช่มันดู easy เกินไปนะฮะ อ่านี่ไง ต่อย นี่นะฮะก็จะติด อ่าสถานะเหนื่อยใช่ไหมมาเดี๋ยวเราจะลองใช้อีกทีหนึ่งดูนะดูซิว่ามันจะเป็นยังไง นี่เห็นป่ะ damage damage ไม่ลดเลยอ่ะโคตร โอ พี อ่ะจะบอกว่าเสียงอะตอมนี่เข้าแบบชัดเจนมากเลยอีทอฮา รถของมึงนี่ช่างเป็นอันตรายต่อหูผู้ผู้ฟังจริงๆเลย ไม่เป็นไรนะฮะ ถือว่าเป็นตัวที่แจ๋วมากเลยนะคือรวมกับไอตัวไหนก็ได้นะฮะโดยเฉพาะยันโบยันโบนี่น่าจะแสดงศักยภาพโกงมากเลยนะถ้าเอาไปคู่กันนะเพราะว่า เนี่ยคิดสภาพดูแล้วกันถ้ามียันโบอยู่ใช่ไหมยันโบจะเป็นตัวที่ตีค่อนข้างจะ โอ พี อยู่แล้วนะฮะดูซิว่ามีร่างนี้ไหมเรามีร่างนี้ด้วยนะร่างใช้ stack คีนะฮะก็คือต้องใช้นี่แต่ว่าเราจะใช้ร่างนี้เราจะใช้ร่างปกตินี่แหละ ดูซิว่ามันจะอยู่ได้นานขนาดไหนแต่ผมว่าน่าจะไหวแหละเนาะ อ่าเราจะเอาเอ้ยมีไอ้นี่ด้วยมี transfer มาด้วย ไม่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 เราจะไม่ใช้ท่านี้เราจะ ปล่อยหมัดพัสสุธาใส่อันหน้าเขาไปโดยการต่อยหนึ่งทีเตาะ เรียบร้อยและต่อยอีกทีหนึ่ง เตาะ เนี่ยคือโกงมากเลยนะคือมันทำให้ยันโบกลายเป็นแบบตัว กลายเป็นแบบยันโบนี่คือแบบไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะฮะยันโบกลัวสถานะเหนื่อยเหรอฮะไม่ต้องห่วงเมื่อคุณมีรอ เอส พี นะฮะเขาจะเขาจะทำได้ทุกอย่างเลย <laughs> ทำแม่งทุกอย่างจริงๆ อ่าแล้วก็ฟาดใส่ทุกตัว เอิ่ม บางทีก็รู้สึกว่ามันดูแรงเกินไปนะฮะทำไมมันดูแรงจังเลยวะเนาะโอเคนะฮะก็จบไปแล้วนะฮะกับการสุ่มกาชาแล้วได้ป๋าลอมาเลยนะฮะก็กลายเป็นคลิป อ่าบอกเกี่ยวกับ skill ของป๋าลอไปเลยนะฮะซึ่งพอไปอ่านคอมเมนต์มาก็รู้สึกว่าแบบอืมแต่ละคอมเมนต์นี่คือแบบ เอ็น เอส เอฟ ดับเบิลยู มากๆ สิบแปด สิบแปดบวกเหลือเกิน ฮะ โอเคนะฮะก็พอเข้าใจแหละคนว่ามันเป็นคนวาดแบบไอ้นี่มาก่อนนะฮะ ก็พอเข้าใจอยู่โอเค ก็นะฮะสำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ